ครับนี่เราจะเดินไปเก็บ พืชผักที่ปลูกเองนะครับ ทีนี้มาเก็บที่หน้าบ้านก่อนนะครับ เป็นลูก ฟักแม้วหรือ ที่นิวซีแลนด์เขาเรียกลูกโชโก้นะครับ คล้ายๆลูกฟักบ้านเรานะครับเอา แต่เมนูเราจะทำอะไรดีเก็บไปก่อนนะครับ เนี่ย เป็นเครือเลยครับปลูกอยู่หน้าบ้านนะครับ วันนี้ ไอ้ตรงหน้าบ้านมันมีผลไม้อย่างนึงนะครับ เอาไว้จิ้ม พริกเกลือนะอร่อยครับเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะครับ จิ้มเกลือเข้าไป แล้วเรา อาจจะเดินไปหลังบ้านนะครับพอดี ก็ได้ปลูกฟักแม้วเหมือนกันนะครับหลังบ้านนะครับเดี๋ยว ไปกินหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ครับ เขาเรียกลูกฝรั่งเล็กๆนะครับลูกนี้ครับฝรั่งนะครับ ผมก็ยังไม่เคยกินที่มันเพิ่งออกลูกมานะครับที่ปลูก พืชผักที่ปลูก ไว้ที่บ้านนะครับเป็นการ์เด้นเป็นสวนปลูกไว้กิน ไม่ต้องซื้อนะครับ เนี่ยปลอดสารพิษด้วยครับ ปลูกเองครับ ลูกฝรั่งเล็กนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะว่าเพราะเพิ่งออกลูกนะครับ ก็มาชม พืชผักสวนครัวก็เป็นมะกรูดนะปลูกต้น เราจะใช้กระถางปลูกเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยกระถางปลูกมะกรูด สองต้นนะครับ จะใช้กระถางปลูกต้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็อยู่ต่างประเทศก็จะมี เราเอามาจากเมืองไทยมาปลูกนะครับ มะกรูด เนี่ย ก็สรรพคุณ ทำได้หลายอย่างนะครับใบมะกรูดนี่นะครับ ครับนี่เราเดินมาที่หลังบ้านนะครับโอ้โหลูกโชโก้เต็มเลยครับ กิโลนึงหลายดอลนะครับลูกโชโก้เนี่ยครับนะฮะเต็มเลยครับ ไปอีกครับเดินไปอีกครับหลังบ้านเนื้อที่กว้างพอสมควรครับ ครับตอนนี้เดินไปหลังบ้านนะครับจะไปหา ว่าเราปลูกอะไรบ้างหลังบ้านนะครับ นี่ครับลูกโชโก้ครับ พี่วิไลแกก็ ชอบปลูกด้วยนะครับ นี่ฮะ พี่วิไลจับลูกโชโก้มาหน่อยครับจะมาดูหน่อยนะลูกหลายลูกไหมพวงนี้ เอาโอ้โหเต็มเลยเป็นพวงเลยนะครับ นี่แหละฮะเอาไปทำเมนูสักอย่างหนึ่งครับวันนี้ อันนี้ก็เป็น ต้นตะไคร้ปลูกได้เช่นกันครับตะไคร้ เลยไปก็เป็นนี่ฮะต้นข่านะครับนี่ ไม่น่าเชื่อว่าต่างประเทศก็ยังงอก พอดีอากาศที่โอ๊กแลนด์มันไม่ค่อยหนาวมากเท่าไหร่นะครับเลยสามารถปลูก พืชไทยได้นะครับพืชของเมืองไทยได้เอามาปลูกได้นะครับ นี่ก็ต้นหอมก็ปลูกด้านหลังบ้านนะครับ ต้นหอม ก็อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าหน้าบ้านเราจะปลูกใส่กระถางไว้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมให้พี่อะไรเก็บ ก่อนนะครับเก็บลูกโชโก้ก่อน โอ้โหลูกใหญ่มากครับลูกนี้ เก็บเอาไปพอได้แกงก่อนนะครับแล้วไปฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ร้านนะครับ โอ้หลายลูกครับ
งามจัง อุ้ยน่ากินอ่อนๆนะ
อันนี้ก็เป็นหลังบ้านอีกจุดหนึ่งนะครับ นะฮะ ผักแพรวนะครับ ผักแพรวนี่ก็เอาใส่ลาบใส่แกงอ่อมแกงแล้วก็ว่าไป กินจะชุดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นกะเพราควายเนี่ยเอามาปลูกนะงอกเหมือนกันนะครับ ครับ อันนี้หลังบ้านอีกจุดหนึ่งนะครับปลูกรอบบ้านนะครับ พืชผักเราไม่ต้องไปซื้อนะครับก็ปลอดสารพิษด้วย ปลอดสารเคมีด้วยนะครับที่เขาฉีดนะครับมาปลูกเองนะครับ อันนี้ก็เป็นใบบัวบกแต่ว่าหน้าหนาวมันไม่ค่อย ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ต้องเป็นหน้าร้อนนะครับ ครับโอ้โหนี่ครับลูกโชโก้ครับ หรือฟักแมวนะครับที่บ้านเราเรียกฟักแมวนะครับ เอาละได้หลายลูกเอาไปฝากเพื่อนด้วยแล้วก็จะเก็บไว้ทำ เมนูในวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะเป็นเมนูอะไรดีครับแต่ก็น่าจะทำเป็นพวกแกงจืดน่าจะเข้ากันนะครับ หรือไม่ก็ผัดกับไข่ผัดอะไรก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวผมคิดเมนูก่อนนะครับ เพื่อนเขาติดตามนะครับ
เมนูหลากหลายเลือกได้ ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยต้มยำน้ำพริก
ครับวันนี้เรา ใช้ฟักแม้วประมาณ 7-8 ลูกนะครับ นะครับ แล้วก็ อันนี้ครับเป็นเครื่องปรุงอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะแต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ingredient นะครับ ก็มีนะครับ ผงปรุงรสพริกไทย กุ้งแห้งนะครับ กุ้งแห้งนี่ประมาณสัก200 กรัมนะครับกระชายนี้ประมาณ100 กรัมกระชายใช้เยอะหน่อยนะครับ ผมจะใช้พริกขี้หนูสด นิดหน่อยครับ ปริมาณถ้าต้องการเผ็ดมากก็ใส่เยอะหน่อย อันนี้เป็นหอมแดงนะครับ หอมแดง นี่ขาดไม่ได้ครับใบแมงลักนะครับ ใบแมงลัก อันนี้เป็นกุ้งเล็กครับนะฮะกุ้งเล็ก กุ้งสดนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงก็เป็นน้ำปลา ดีนะครับรสชาติดีแล้วก็กะปิ ที่เรารู้จักกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับเมนูวันนี้ก็ เป็นอาหาร หลายคนคงรู้จักดีนะครับเป็นแกงเลียงนะครับ เราจะเปลี่ยนจาก เป็นฟักทองมาเป็นฟักแม้วนะครับ เนี่ยครับจะทำเป็นแกงเลียงวันนี้ครับเป็นอาหารไทยที่หลายคนชื่นชอบนะครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับเพราะมีสมุนไพรไทยนะครับ ครับเพื่อนๆครับ เกี่ยวกับสุขภาพเรานะครับถ้าเราซื้อผักมาจากท้องตลาดเนี่ยครับ ก็พยายามล้างให้ดีๆนะครับเพื่อเอาสารเคมีออกนะครับ สารตกค้างต่างๆที่ฉีดยาฆ่าแมลงต่างๆออก แต่ถ้าเป็นไปได้เราก็ปลูกรับประทานเองครับ ผักที่เราปลูกง่ายอย่างเช่นใบแมงลักใบกะเพราใบโหระพาข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หอมต้นหอมต่างๆที่ปลูกได้นะครับ เนี่ยผมปลูก นะฮะฟักแมวเนี่ยปลูก หลังบ้านครับปลูกเอง ปลอดสาร 100% แน่นอนครับ ก็ติดตามรับชมครับการทำแกงเลียงนะครับ เราก็จะเตรียม อุปกรณ์ก่อนครับอันนี้เป็นฟักแมวนะครับ ที่นิวซีแลนด์เขาเรียกว่า ลูกชูโก้นะครับ ชูโก้ ทำเป็นแกงจืดก็ได้นะครับนอกจากแกงเลียงแล้วนะครับ แกงจืดแกงเผ็ดแกงแดงได้หมดนะครับ หรือจะเอาไปผัดกับไข่ก็ได้นะครับ อร่อยครับคล้ายๆฟักบ้านเรานะครับ แต่ว่าเนื้อจะแน่นแน่นกว่านะครับ ปอกเปลือกล้างน้ำแล้วก็ ปอกเปลือก เหมือนแกง ฟักบ้านเรานะครับทั่วไปนะครับคล้ายๆแกงจืดนะครับ ต่างตรงพริกแกงนะครับ หั่นชิ้นพอประมาณนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กเวลาต้มมันจะถ้าเล็กไปมันจะเละนะครับ วันนี้ก็ มื้อ กลางวันเรานะครับ อาจจะเหลือต่อมื้อเย็นด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าไปแจกเพื่อนบ้านเลยครับ อันนี้พ่อปลูกเองนะครับ ล้างให้ ยางมันออก 2-3 น้ำนะครับ ตั้งกุ้งแห้งก่อนนะครับ กะกะเอานะเพื่อนครับความเค็ม นี่กะกะเอา มัน ไม่ตายตัวนะครับใครชอบรสอ่อนรสเค็มรสจัดก็ เพิ่มเติมเอานะครับ หอมแดง กระชายครับกระชายนี่สมุนไพรนะครับไทย เป็นยานะครับเป็นยากระชายนี่เป็นยาเลยนะครับถือว่าเป็นยาเลย ค่อยๆตามไปเรื่อยๆเพื่อนๆครับ พริกสักหน่อยนะครับไม่ต้องเผ็ดมากนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดก็เพิ่มเติมเอานะครับ เผ็ดปานกลางเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ กะปิครับสัก1ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ โขลกรวมเลยครับ โอ้ใกล้จะแหลกโอเคแหลกแล้วครับตัวนี้ แหลกแล้วตักใส่ถ้วยไว้นะครับ พริกแกงเลียงเราหอมครับ ตั้งหม้อซุปแล้วครับ ใส่ พริกแกงเลียงไว้ก่อนนะครับน้ำเดือดแล้วครับ กลิ่นหอมมากครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงอะไรนะครับ ครับ น้ำซุปเดือดก็ ใส่ ลงไปนะครับ อันนี้หม้อใหญ่ครับอันนี้แกงคงกินได้หลายคนนะครับ พอดีวันนี้เป็นวันหยุดพับลิกด้วยนะครับก็เลยทำกับข้าวกินกัน ปลานี่ก็ประมาณสัก1 ทัพพีก่อนนะครับกะเอาเพื่อนครับชิมดูนะครับ เป็นสูตรไม่ตายตัวนะครับเพราะว่าอยู่ที่ปริมาณของน้ำซุปด้วยนะครับ พริกไทยป่น อาจจะใช้ พริกไทยเม็ดก็ได้นะครับจะกลิ่นหอมมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เลยครับผงปรุงรสนิดหน่อยเพิ่มความอร่อย หอมมากครับหอม ไม่ได้กินนานนะครับแกงเลียงนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าอยู่เมืองไทยก็เอาฟักทองมาแกงนะครับ ฟักทองแตงร้านนะครับแกงเลียงบ้านเรานะครับ ชิมหน่อยครับชิมรสชาติหน่อย
อร่อย
อร่อยพริกเชฟวิไลบอกว่าอร่อยครับ อันนี้เราปรุงเครื่องไปก่อนครับ เดี๋ยว หลังจาก ฟักแมวเนี่ยเริ่มจะนุ่มแล้วครับเราก็จะใส่กุ้ง กับใบแมงลักที่หลัง สุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้สักพักหนึ่งครับไม่นานครับไม่นาน เมื่อกี้ลืมบอกเพื่อนครับใส่นี่เลยครับน้ำปลาร้าสักหน่อยนะครับ ปลาร้าหน่อยหนึ่ง ปลาร้ากะปินี่ใส่ด้วยกันได้นะครับไม่เป็นไรครับ ครับกุ้งสดใส่แล้วครับพอดีฟักมันเริ่ม นุ่มแล้วครับอ่อนแล้ว เดี๋ยวเรา ต้องเผื่อเวลาเราแช่ในน้ำซุปด้วยนะครับเดี๋ยวฟักมันก็มีความร้อนระอุเข้าไปมันก็จะสุกมากไปถ้าเราสุก เปื่อยเกินไปมันก็จะ เละนะครับนะฮะให้มันร้อนความร้อนของน้ำซุปด้วยนะครับ นี่ล่าสุดนะครับใบแมงลักนี่แหละครับ มีเยอะครับใส่เยอะๆ ใส่เยอะๆพริกแต่งสีหน่อย หอมมากครับเพื่อนๆครับโอ้ มือนี้คงจะแซ่บ ไปทำกินนะครับเพื่อนๆครับอยู่บ้านวันหยุดวันอะไรทำกินได้นะครับ เป็นผักชนิดอื่นก็ได้ครับฟักทอง แตงร้าน ข้าวโพดอ่อนพวกนี้ได้หมดนะหน่อไม้ก็ได้นะครับผม
โชคชะตาชีวิตเกิดมา ราศีช่างลิขิต ชีวิตศักดิ์ศรีมาสเตอร์เชฟไทย มีฝีมือประสบการณ์อาหารครัวไทย รสชาติถูกใจ ใครๆก็อยากลิ้มลอง อาหารไทยเมนู